ค่ะวันนี้เราก็มารีวิวสไลม์นะคะ วันนี้นะคะเราก็มารีวิวสไลม์เนาะอย่าพึ่งสีข้าว อันนี้สีแรกนะคะเป็นสีใสเนาะนี่เราทำกองไว้เยอะเลยนะคะ เป็นสีใสเป็นสีฟ้าค่ะ อันนี้ใส่กากเพชรด้วยนะคะ อาจจะมองไม่เห็นเล็กน้อย นี่นะคะ ต่อไปมาดูสีอื่นกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสีแดงนะคะ เป็นแดงสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้ก็มีกากเพชร นี่นะคะ สีนี้สวยมากเลยนะคะ งั้นก็มาดูสีอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นสีม่วงค่ะ เป็นม่วงกากเพชร นี่นะคะ สีสวยมากเลย อาจจะไม่เห็นนะคะ นี่ สีสวยนะ อันจริงสีสวยมากนะคะ งั้นมาดูอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะเป็นสีใสนะ แต่ว่ามันยังไม่ใสแบบใสมากนะคะ นี่นะคะ เป็นสีใส แล้วก็ไปดูอย่างต่อไปกันเลยค่ะ เราจะไม่ อันนี้เราถ่ายรวมนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีเดียวกัน แต่ว่าทำคนละสูตรเนาะ อันนี้นะคะจะออกฟ้าๆหน่อย นี่ อันนี้สองอันนี้นะจะขาว ตั้งชื่อว่าครีมนมสดนะคะ อันนี้สีอย่างนี้นะคะสองกระปุก ส่วนอันนี้จะเป็นกาวเลยค่ะ เป็นกาว อันนี้เป็นกาวเลย กาวนะคะ มันก็จะมีความเนื้อแน่นแล้วก็นุ่มแล้วก็ยืดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะก็คือทั้งหมดที่เราทำนะคะ อาจจะไม่ได้จิ้มให้ดูนะคะ เพราะว่าเราถ่ายตอนนี้มันก็มืดแล้วเนาะ เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะมาจิ้มให้ดูนะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เอามาให้รีวิวแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ